สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์การคำนวณสูตรเลขดับ 4 สูตร ดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือดับล่างนะครับ ที่นำมาคำนวณและวิเคราะห์ให้ได้รับชมรับฟัง ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่องก็ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนเพียงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 สำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ผลรางวัลออก 97 นะครับ ส่วนรางวัลที่ 1 นะครับ ผลรางวัลออก 916 307 นะครับ เราก็จะมาคำนวณสูตรดับล่าง 4 สูตรประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 กันเลยนะครับสำหรับสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่ 1 วิธีการคำนวณก็คือเราจะนำผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดที่ออกไปแล้วนะครับนำมาคำนวณโดยตั้งนะครับ แล้วนำหลักหน่วยของผลรางวัลนำมาเติมใส่ด้านล่างหลักหน่วย แล้วก็นำมาเติมใส่ด้านล่างหลักสิบก็จะได้ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวเลขแต่ละหลักบวกกัน ก็จะได้ผลลัพธ์ในแต่ละหลักแล้วนำผลลัพธ์ทั้งสองหลักบวกกัน ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 เอามาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ นี่จะเป็นของปี 62 นะครับ 62 แล้วก็ 63 นะครับ ลองบันทึกหน้าจอนำไปเปรียบเทียบในการคำนวณในแต่ละงวดนะครับ เรามาดูสถิติย้อนหลังนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับคำนวณระดับ 7 ออก 40 ผ่าน 16 พฤศจิกายนคำนวณระดับ 4 ออก 40 หลุดนะครับ 1 ธันวาคมคำนวณระดับ 2 ออก 84 ผ่าน 16 ธันวาคมคำนวณระดับ 6 ออก 70 ผ่าน 30 ธันวาคมคำนวณได้ดับ 7 ออก 19 ผ่าน 17 มกราคมคำนวณได้ดับ 8 ออก 15 ผ่าน 1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับคำนวณได้ดับ 6 ผลออก 97 นะครับ ผ่านนะครับ จากนั้นเราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เราก็จะนำผลของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 ก็คือ 97 นะครับนำมาตั้งแล้วนำหลักหน่วยของ 97 ก็คือเลข 7 นำมาเติมใส่ด้านล่างหลักหน่วย แล้วก็นำมาเติมใส่ด้านล่างหลัก 10 ตามลูกศรชี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำแต่ละหลักบวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกกันก็จะเป็น7บวก7เท่ากับ 14 นะครับ ตัด 1 ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือเลข 4 ด้านหลังนะครับ ใส่เลข 4 ลงไป จากนั้นเรานำหลัก 10 บวกกันก็จะได้เป็น9บวก7นะครับ9บวก7เท่ากับ16ตัด1ด้านหน้าทิ้งนะครับก็จะเหลือเลข6ด้านหลังนะครับ จากนั้นเราก็นำผลลัพธ์ทั้ง2หลักบวกกันนะครับก็จะได้เป็น6บวก4 6บวก4เท่ากับ10นะครับตัด1ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือ0ด้านหลังนะครับ เป็นตัวดับประจำงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็รอการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลดับรางวัลเลขท้าย2ตัวหรือดับล่างสูตรที่1คำนวณได้ดับ0นะครับ ไปต่อสูตรที่2นะครับสูตรที่2สูตรดับล่างสูตรที่2โดยสูตรนี้จะใช้วิธีการบวกเช่นกันนะครับก็นำผลรางวัลในงวดก่อนที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณโดยใช้วิธีการบวกนะครับแล้วบวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลข4นะครับที่นำมาบวกในแต่ละงวดที่ทำปากกาสีแดงหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับ นำมาบวกกันทั้ง3ตัวก็จะได้ผลลัพธ์ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี62นะครับ สามารถบันทึกหน้าจอนำไปพิจารณาเป็นสถิติในแต่ละงวดได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของปี62และปี63ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ตัวนี้มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ1ธันวาคมนะครับคำนวณระดับ4ออก84หลุด16ธันวาคมคำนวณระดับ6ออก70ผ่านนะครับ30ธันวาคมคำนวณได้ดับ1ออก19หลุด17มกราคม64นะครับคำนวณได้ดับ4ออก15ผ่าน1กุมภาพันธ์64คำนวณได้ดับ0ออก97นะครับ ผ่าน ส่วนงวดวันที่16กุมภาพันธ์2564นะครับ เราก็จะมาคำนวณก็นำผลของวันที่1กุมภาพันธ์ก็คือ97นะครับนำ9บวกกับ7นะครับ9บวก7เท่ากับ16 16บวกด้วยเลข4คงที่ก็จะเป็น20นะครับผลลัพธ์เท่ากับ20ตัด2ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือเลข0ด้านหลังนะครับเป็นตัวดับ ประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์2564ก็จะไปชนกับสูตรที่1นะครับคำนวณระดับ0เช่นกันนะครับก็ลองนำมาพิจารณาดูนะครับ ต่อมาสูตรที่3นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่3โดยสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรที่1สูตรที่2นะครับเพราะว่าใช้วิธีการลบนะครับแล้วนำผลรางวัลในงวดก่อนที่จะนำมาคำนวณโดยสลับหลักกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ 16 กุมภาพันธ์ 62 นะครับ เราจะหาตัวดับก็คือนำผลของวันที่ 1 กุมภาพันธ์คือ 04 นะครับนำมาคำนวณโดยสลับหลักเป็น 40 นะครับ แล้วเติมเครื่องหมายลบตรงกลางแล้วเติมเลข 1 คงที่ใส่ด้านหน้าหลัก 10 นะครับ ที่นำมาเติมในแต่ละงวดนะครับ ก็จะเป็นวิธีการคำนวณเพื่อหาตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 เอาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ลองนำไปพิจารณาในแต่ละงวดดูครับว่าเดินดี มากกว่าหลุดนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 2 นะครับ ผลออก 84 ผ่านนะครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 6 ออก 70 ผ่าน 30 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 3 ออก 19 ผ่านนะครับ ตอนนี้จะเป็นสถิติของปี 62 ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ มาดูของปี 64 นะครับ 17 มกราคม 64 คำนวณได้ดับ 8 ออก 1 5 ผ่าน 1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ คำนวณได้ดับ 4 ออก 97 นะครับ 97 ผ่าน ส่วนงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 เราก็จะนำผลของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 มาคำนวณก็คือ 97 นะครับนำมาสลับหลักเป็น 79 นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางแล้วเติมเลข 1 คงที่ใส่หลัก 10 ก็คือด้านหน้าเลข 7 นะครับ ก็จะได้เป็น 17 ลบ 9 นะครับ 17 ลบ 9 เท่ากับ 8 นะครับ ก็จะได้ดับ 8 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือดับล่างนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 สูตรที่ 3 นะครับ มาดูสูตรที่ 4 นะครับ สูตรสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ สูตรที่ 4 สูตรดับล่างสูตรที่ 4 นะครับ จะแตกต่างจากสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 และสูตรที่ 3 นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางโทรทัศน์นะครับ ก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่เราก็นับตามที่เขาประกาศนะครับ ไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ นับตามการถ่ายทอดสดนะครับ ก็คือเขาประกาศครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ เรายึดครั้งที่ 2 นะครับ ของรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับนำหลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกด้วยเลข 1 คงที่นะครับ ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับ ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นสถิติของปี 62 ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับลองนำไปพิจารณาดูสถิติในการเดินของตัวเลขดับนะครับ อันนี้จะเป็นของปี 62 และของปี 63 นะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดเช่นกันนะครับ ลองนำมาพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้แผ่นนี้นะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ หลุดเพียง 1 ครั้งนะครับ นอกนั้นก็เดินดี เรามาดูสถิติย้อนหลังนะครับ 1 พฤศจิกายน 63 นะครับคำนวณได้ดับ 6 ออก 40 ผ่าน 16 พฤศจิกายนคำนวณได้ดับ 3 ออก 46 ผ่าน 1 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 6 ออก 84 ผ่าน 16 ธันวาคมนะครับ 63 คำนวณได้ดับ 5 ออก 70 ผ่าน 30 ธันวาคม 63 คำนวณได้ดับ 8 ออก 19 ผ่านนะครับ 17 มกราคม 64 นะครับคำนวณได้ดับ 2 ออก 15 ผ่าน ส่วนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับคำนวณได้ดับ 7 ผลออก 97 นะครับ หลุดนะครับ หลุดเป็นครั้งแรกของปี 64 นะครับ เราก็จะมาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ การเดินของเลขดับนะครับก็จะไม่หลุดต่อกันเกิน 2 ครั้งนะครับ ส่วนน้อยนะครับที่จะหลุดต่อกันนะครับส่วนมากจะไม่หลุดต่อกัน เราจะมาตามต่อนะครับ หากทางช่องคำนวณหลุดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ เพราะว่าการคำนวณก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นไปตามสูตรนะครับ เราจะมาคำนวณของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 กันต่อนะครับ ลองนำไปพิจารณาโดยใช้วิจารณญาณนะครับ เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ก็คือ 651 นะครับ 651 ก็จะนำหลักหน่วยของ 651 ก็คือเลข 1 นะครับนำมาบวกกับเลข 1 คงที่ก็จะได้เป็น1บวก1นะครับ1บวก1เท่ากับ 2 เติม 2 ลงไปเลยนะครับ ก็จะได้ดับ 2 นะครับ สูตรที่ 4 ดับ 2 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวหรือดับล่างนะครับ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เราจะมาสรุปกันเลยนะครับ สูตรที่ 4 นะครับคำนวณได้ดับ 2 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับคำนวณได้ดับ 8 นะครับ สูตรที่ 2 คำนวณได้ดับ 0 และสูตรที่ 1 นะครับคำนวณได้ดับ 0 เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นดับ 0 0 8 2 8 2 นะครับ ก็คือเหลือดับแค่ 082 นะครับ เรานำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับ การคำนวณตัวเลขดับนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางนะครับนำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจลงโฆษณานะครับ ทางช่องรับลงโฆษณาสามารถติดต่อได้ใต้คอมเมนต์หรือ Gmail ที่ให้ไว้ใน YouTube นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ